มาจะเอกันอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็จักอยู่ไสแล้ว ตามหาเห็ดละโงก มากันสองผัวเมียตื่นแต่เช้าๆค่ะแต่ตีห้า เพื่อตามหาเห็ด แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ได้จักดอกพี่น้องเอ้ย เดินทางมา หลายกิโลแหละ อีหยัง อีหยัง โอ้ย เห็ดอะไรอีเหี่ยว กินได้บ่ เบิ่ง บ่ฮู้กินบ่ได้ ได้กิโลแล้วบ่เข้ม
สบายดีพี่น้อง มาไกลอีกอันนี้
ครั้งแรกในชีวิต ที่มาหาไก่ นี่เห็ดหยังนี่
เบื่อจำโพง
ฮะ
เบื่อจำโพง
โอ้ย เห็นแต่คุยแมงขนุนแต่สีสอน
บ่เอาเลย
มันเมื่อย
อืม
แต่ก็บ่ยอมท้อบ่ยอมถอยพี่น้องเอ้ย ไปให้สุด
แล้วเนี่ยก็เป็นแบบ
แม่น ซาเขาน่ะซาได้ซาดีว่าแถวนี้มันออก ก็ตามมา
คือว่าแถวนี้เขามาโดนเห็นแต่เห็ดขี้เบื่อหลาย
อือ เฮ็ดเผิ่งเฮ็ดหยังก็บ่ได้เลยได้พี่น้อง แล้วก็เอาเฮ็ดดินเฮ็ดหยังแหล้วออก พ่อเนี่ยบ่ตั้ง จักดอกสองดอกก็ยังดี หาเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาหาเห็ดนำ เหี่ยวจักจั่นได้แบบนี้ ตกเปียก เป็นตาออกอยู่ป่าก็ได้ ซุ่มๆอยู่ ตาเห็ดปวกคือยังสิออกอยู่ ตามโพนตามเนาะ ไกลแห้งอีหลีดอกนี่ บ่เคยมาจักเทื่อก็ได้มา บ่เคยเห็นป่านี่ก็ได้เห็น จากที่บ่เคยเห็น หาเฉพาะในถิ่นเจ้าของ หาแต่บ่อนเคยไป มาไกลก็ยังบ่ได้ ยอมแล้ว อยากกินเห็ด อยากพ้อเห็ด เห็นให้ดอกสองดอกก็ยังดีเนาะ
ไปคิดทีแต่เล่น
อื้อ จักฮอดเรือนจักโมงป่ะลุงเอ้ย
สีแดงเลย
โอ้ จะเป็นลม
ป่าเขาก็จะไปเถอะ
อือ ปลามันจะออกก็ได้เนาะ เคยมาอยู่บ่
นี่ครับ
บ่บ่ สำหรับตามา
มัน เมื่อก็มีแต่น้ำเส้นตะเวนเมื่อแหละ
<laughs> ทางเมื่อคือน้ำแสงตะเวน
น้ำตะเวนที่นี่
มันลงป่าก็บ่ พ่อให้แล้วแม่เฮ็ดหยังนั่นน่ะ โอ้เฮ็ดขาวกับมะนาว โอ้ยสะออนเด้อเหี่ยวเอ้ย อ๋อโถเฮ็ดขาวหั่นนะ ปะบ่มาพ้อตอนนั้นน่ะเนาะ
เหงาเบิดแล้ว
อือ ตอนมันออกใหม่ๆนะ โอ้ แต่ออกแต่ก็บ่ออกโอ้ย
หน้าหน้าตะเกียขนาด บ่หาหน่อไม้เอาไซหวยขนาดพวกพวกอันนี้ก็แม่
ป๊าดตัวเฮาคือไกลแท้เลย ไปลงไปผู้บ่
ลงนี้
ทางนี้ทางนี้มีบ่
เราเมื่อวานก็ โอ้ก็ได้ดูของวานก็เอา โอ้ มันก็โยก ท่านบ่บ่ทราบบ่เที่ยวบ้านเฮาก็บ่มา
ทางไกลยังกินติ้มอยู่พี่น้องเลย แนมหาบ่เห็น ทางเมือ
อืม
หึ
น่าตัวตก
ยอมแล้ว โอ้ นั่งพักก่อนนะไปกินน้ำก่อน แน่งขนุนก็บ่ได้ได้หรอกมีพอบริคน
บ่เอาแล้ว เอาละ
มันเมื่อย บ่มีหวยบ่ทางนี้ หาแต่ใช้ขึ้น
มายัง
หมากอันนี้กินได้ได้หมากอันนี้
พอกเนี่ย
อืมกินได้นะเคยกินได้ เดี๋ยวสิลองกินเบิ่ง คือแข็งเด้อล่ะ มันสิออก รสชาติคือบักไข่ อืม ทางไหนมันเบิ่งสภาพหน้าตาเจ้าของ ผลไม้ป่า ใครเคยกินน่ะ มันจะออกหอมๆ ออกหอมๆหวานๆเลี่ยนๆแต่ว่าจักหน่อยกินตลอด ดอกมะขามขามหวานบ่เนาะ น้ำส้ม กลับมาแล้ว ข้าม ฮะ อิหยัง
เตียงเป็นเตียง คนละเตียงคนละคนละ
ลงเลย โอ้ย เอาเครื่องบินมาหับ คิดไปแล้วพี่น้องเลย อย่างเมื่อต่อ พาพี่น้องเลาะป่ามัน หอดถวย ถวยนี่ไปตาอึ่งสิลายเนาะ
มีอยู่ หวยเที่ยวขวบมีเทิง
อึ่งอะ
หวยเที่ยวขวบมีเทิงแล้วแหละหวยตัวนี้
เออมันไล่มาพี่น้อง กระโดนมาบ่เหี่ยว โอ้ยโอ้
ไอ้ตาเอาใส่เบ็ดกันอยู่แล้ว
ใช่ไร
เป็นน้องแบบนี้เรามาใส่ เราจะเมื่อ
อืม
มันใส่เบ็ดกบคนเดียวแล้ว จริงใช่ไหมทำเราอยู่นะ เมื่อยจะได้บ่นะ
ผลไม้ป่า
เปิดเปิดแห้งเลยจะได้แกะสิอย่าง
ยังบ่ทันได้เห็นเฮือน
ดื่มน้ำก่อน
โอ้ยยังน้อยอยู่ได้เนี่ยไปร้อยอันนี้บ่ได้บ่นี่เนาะร้อยปลาแดก
อืม
หมาก
ตั้งเข้าหมักไว้
หมากโพ หมากให้มันสิน้อยน้อยกว่านี้
มันให้มันสมสม พวกมันสิฝา มาย่างต่อ บ่ได้ยังมื้อนี้ ไอ้ที่ผมเมื่อย
เนี่ย เนี่ย พิสูจน์แม่เขาเจ้าหักอ่อยอ้องค่อยเมื่อแม่
บ่บ่ กูได้หักแล้วกันนะ ตายไปสิมันจะมาหาอ
<laughs> มา
แต่ของยังสิย่างบ่รอดอยู่พี่น้อง
เฮ็ดเป็นเหตุสังเกตได้บ่
เจ้าเด้อบัดนี้เด้อส่วนไปทางใดทางนั้น ถ้ามันออกแถวอันหัวหน้านั่น แถวโน่นนั่นหวยหินลาดขึ้นไป อันนี้โอ้ ขามหวยซ้อซ้ำหวย บ่ได้เลย เดี๋ยวสิพ่อ โอ้พ่อจ้า
เดี๋ยวนี้เข้าอ่อนแล้วเดี๋ยวนี้คิดว่าโอ้ย
เมื่อกับเพื่อที่ไทยหน้าอะไรนี่ก็ต้องพักผ่อนเพิ่มเติม
มันเขาคิดหนำกว่าที่ ไปไทย
เล่นกัน ปั่นสองสามคำ นี่จะมาสดแกงเอาใหม่เรียบร้อย
หึ
ว่ามาคืนเดียวจะมามาสดแกงเอาใหม่เรียบร้อย ไม่เหลือ
ไม่เลยอะเดี๋ยวได้กินอยู่
กินสามสี่คำ ตอนแรงๆ
โอ้ก็เมื่อยได้บ่นะ เอาก็เมื่อยนะเฮียรถ รถมาหับก็ได้คือสินั่งขายอยู่
เรามีแห้งถึงเมื่อ
ดูขวกก็จะมีเนาะน้อง พี่จะจะโค้งไปยังไง
ทางดี
พี่ทางพี่ มันโค้งโพดทางนั้น
ทางนี้โอ้โห ผมก็อยากมันทางดี ไอ้พวกนี่แบบนี้นะมันแบบนี้ นี่ว่าสอนเลย
เนาะ พอได้แกงแรงเนาะ โอ้เห็นยังเคยอันนั้น
เมื่อยได้วันนี้พักผ่อนก่อน
ดีบนหนังค่อย
ถ้าเธอหลอกนี่เมื่อยรีได้บ่เมื่อยเลย
เอา
เบิดพลังงาน
เอาเหี่ยว
พลังงานเบิดเลย
เหี่ยว
เฮ้ย
งัวก็บ่มาเอาลูกนี่เนาะเท่านี้เนาะ
แล้วเขาขับซาเล้งมาเอาเนี่ย
จักไปสิครับมาให้เจ้าที่
คนหนึ่งนะจ้า
หอมอ่อนๆได้แบบ ดอกกันหวานส้นบ่นี่
บ่แม่น จักดอกอีหยัง ดมเลยเป็นลมเด้อ
บ่เป็นลมหอม
เอาเลยงัวน้อยมันมาได้
มาหน่อยลงแม่บ่
โอ้ยแม่อยู่กลางป่า
ไปเก่านะเขตบริเวณเท่านี้ก็ออกนี่เนาะเฮีย
ออกเบิดเลยเฮ็ดละโงกเท่านี้บ่ต้องไปไกลดอกให้ยามมันออกนะ
บ่แต่ปีนี้เขาจูดป่าเด้
อยู่ป่าก็กินอยู่ทางเทิงพู้นนู่นน่ะพญาเหลือง ก็พอได้กินอยู่ดอกให้ยามมันออกนะ ยังบ่ได้ก็พอได้ป่นพอได้แกงอยู่ดอก เดี๋ยวมันบ่ออกนะไปไกลทางใดมันก็บ่ออกคือเก่า
แต่เขาได้เก็บอยู่บ่อนใดเนาะป่ะป่ะ เมื่อยนะ ไปต่อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องเบิร์สุขุสุคนที่มาเบิกมาชม ไม่ได้อะไรเลยมื้อนี้
มันนี้ไม่เคยโดนกับบุคุดนะ เมื่อย